สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในแนวคิดเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับวิธีที่เรามองโลก มองสิ่งที่เข้ามาในชีวิต จากเรื่องธรรมดาของโลกและโลกธรรมค่ะ คือประเด็นน่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าจริง ๆ ที่เราทุกข์เนี่ยบางทีไม่ใช่เพราะเรื่องข้างนอกซะทีเดียว แต่เป็นเพราะเราเองนี่แหละที่วางใจไม่ถูกกับเรื่องนั้นๆนะคะ
อืม ใช่ครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่คำว่าโลกธรรม 8 นี่แหละครับ หรือ 8 อย่างที่เป็นเรื่องธรรมดามากๆของโลก คือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครเลี่ยงได้เลย ก็จะมีเป็นคู่ๆนะครับ คือมีลาภก็ต้องมีเสื่อมลาภ มียศก็มีเสื่อมยศ มีคนชมเชยสรรเสริญ ก็ต้องมีคนนินทา แล้วก็มีสุขก็ต้องมีทุกข์ เป็นเรื่องธรรมชาติจริง ๆ ครับ
พอพูดเป็นคู่คู่แบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ ปกติคนเราเนอะพอเจอเรื่องดีๆ ได้อะไรมา มีคนชมก็ดีใจสุดๆไปเลย แต่พอเจอฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นเสียของรักไป โดนว่ากล่าวตำหนิ เราก็จะแบบดิ่งเลย เศร้าโกรธอะไรแบบนั้น ซึ่งในแหล่งข้อมูลเขาบอกว่า ถ้าเรามีปฏิกิริยาแบบขึ้นขึ้นลงลงตามสิ่งที่เจอแบบนี้เป๊ะๆเนี่ย มันเหมือนเราเอาทุกข์มาทับถมตัวเองนะคะทำให้เรื่องเล็กๆ ดูใหญ่ไปหมด หรือทุกข์หนักกว่าที่ควรจะเป็น
ถูกต้องครับ ประเด็นคือถ้าเราเริ่มเข้าใจหรือตระหนักว่า อ๋อ ทั้งหมดนี้มันคือธรรมดาของโลก อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะครับ เราจะเริ่มมองอะไรๆตามจริงมากขึ้น คือขั้นแรกสุดเลยนะ แค่รู้เท่าทันก่อนว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เป็นธรรมดา
เข้าใจหลักการเลยค่ะ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยการจะไม่หวั่นไหวเลย เวลายินดีหรือเวลาเสียใจเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะคะ มีมุมมองเพิ่มเติมไหมคะว่าเราจะเริ่มฝึกมองแบบนี้ในสถานการณ์จริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
ครับ แหล่งข้อมูลเขาแนะนำว่าจุดเปลี่ยนจริง ๆ มันอยู่ที่การปรับมุมมองนี่แหละครับ คือแทนที่เราจะปล่อยให้เรื่องดี เรื่องร้ายเข้ามากระทบใจเราตรงๆเลย เรียกว่ารับกระทบอะนะครับ ลองเปลี่ยนมามองว่าทุกเรื่องที่เข้ามาเนี่ยมันคือบทเรียนสำหรับเรานะ หรือเป็นประสบการณ์ให้เราศึกษา พอเรามองแบบนี้ปุ๊บใจเรามันจะมีช่องว่าง มีระยะห่างออกมานิดนึงทำให้เราตั้งหลักได้ ไม่แกว่งไปตามเรื่องนั้นง่าย ๆ เหมือนเดิมครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ การมองเป็นบทเรียนช่วยให้ตั้งหลักได้ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีขั้นต่อไปอีกไหมคะ จากแค่การเป็นผู้เรียนรู้
มีครับ มีต่อไปอีก คือเราสามารถพัฒนาไปอีกขั้นได้เลย ด้วยการฝึกมองทุกอย่าง ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเลยนะครับ ให้เป็นเหมือนบททดสอบ ใช่ครับ บททดสอบที่เข้ามาทดสอบใจ ทดสอบสติปัญญาเรา การมองแบบนี้มันจะทำให้เรา ตื่นตัวแล้วก็พร้อมจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ กลายเป็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย เราดึงประโยชน์จากมันได้หมดเลย
หมายความว่า แม้แต่เรื่องดีๆ อย่างเช่น ได้ลาภได้รับคำชมเชย ก็มองเป็นบททดสอบได้เหรอคะ ปกติเราจะนึกถึงแต่เรื่องร้ายๆ ว่าเป็นบททดสอบมากกว่า
ใช่ครับ เรื่องดีๆ นี่แหละครับ ตัวทดสอบชั้นดีเลย ทดสอบว่าเราจะหลงระเริงไปกับมันไหม จะยึดติดหรือเปล่า แหล่งข้อมูลแนะนำว่า พอเจอโลกธรรมฝ่ายดีเนี่ยซึ่งมีลาภยศ สุขสรรเสริญ ก็ให้ใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือไปเลยครับ เครื่องมือในการทำความดี ช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันความสุขออกไป ไม่ใช่แค่กอดความสุขนั้นไว้คนเดียว หรือคิดว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไป
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วในทางกลับกันล่ะคะ ถ้าเจอเรื่องแย่ๆ เสื่อมลาภ เสื่อมยศ โดนตำหนิ นอกจากมองเป็นบทเรียนแล้ว การมองเป็นบททดสอบจะช่วยให้เราได้ประโยชน์ยังไงอีกคะ
ในฝั่งโลกธรรมด้านร้ายนะครับ การมองไว้เป็นบททดสอบเนี่ย มันจะช่วยเปิดมุมมองให้เราเห็นเป็นโอกาสทองเลยครับ ในการฝึกฝนตัวเอง เช่น ฝึกความอดทนหรือขันติ ฝึกสติไม่ให้ใจมันฟุ้งซ่านเตลิดไปตามอารมณ์ ฝึกใช้ปัญญาหาทางแก้ปัญหา หรือแม้แต่ฝึกปล่อยวางในสิ่งที่มันเกินควบคุมจริง ๆ การที่เราผ่านบททดสอบพวกนี้ไปได้แต่ละครั้ง มันก็คือการยกระดับจิตใจเรา สติปัญญาเราให้แข็งแกร่งขึ้นดีขึ้นนั่นเองครับ
ฟังดูทั้งหมดแล้ว แก่นแท้จริง ๆ ก็คือการปรับวิธีคิดของเรานี่เอง หรือที่แหล่งข้อมูลใช้คำว่ามนสิการให้ถูกต้องสินะคะ คือไม่ว่าโลกธรรมฝั่งบวกหรือฝั่งลบจะเข้ามา เราก็สามารถพลิกมุมมอง เปลี่ยนมันให้กลายเป็นประโยชน์กับการพัฒนาตัวเองได้เสมอ แทนที่เราจะตกเป็นทาสของอารมณ์สุขๆทุกๆ ที่มันผันผวนไปมาตลอดเวลา
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการเปลี่ยนตัวเองจากคนที่แค่รับผล มาเป็นคนที่ใช้ประโยชน์จากผลนั้นให้ได้ไม่ว่าผลนั้นจะดูดีหรือดูร้ายในสายตาคนทั่วไปก็ตาม เพราะฉะนั้นคำถามที่น่าสนใจมากๆ ที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ ก็คือว่าในเมื่อโลกธรรมทั้ง 8 อย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนยังไงก็ต้องเจอในชีวิตอย่างแน่นอนอยู่แล้ว การที่เราฝึกปรับมุมมองของเราอยู่เรื่อยๆ สม่ำเสมอ ให้เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นโอกาสในการฝึกฝนและพัฒนาตัวเองตลอดเวลา แทนที่จะมองว่าเป็นแค่โชคดีหรือโชคร้ายที่เกิดขึ้นลอยๆ การปรับมุมมองแบบนี้มันจะส่งผลต่อความรู้สึกสงบสุขที่มั่นคงในแต่ละวันของเราได้อย่างไรบ้างครับ